คำเตือนปี 2565 จากอุ๋มอิ๋มคนเห็นผี โรคใหม่อุบัติ พร้อมระวังเสี่ยงเรื่องใหญ่ อุ๋มอิ๋มคนเห็นผี โฟนอินกับรายการ อังคารคลุมโปง ถึงสถาน 2565 ถึงเรื่องต้องระวังของคนไทย และคนทั่วโลก แบ่งได้เป็นเรื่องใหญ่ๆ ที่ต้องรับมือดังนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ คำเตือนจากอากงที่บอกกับลูกหลานทุกคน เป็นเรื่องภายในเขาแจ้งว่า 1. จำไว้นะ ปีหน้าการลงทุนมีความเสี่ยง ได้เงินแบบฉับพลันห้าม เพราะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่ว่า จะมีการทำธุรกิจที่มีการฉ้อโกงกัน ในระดับแบบร้อยล้านพันล้าน เพราะฉะนั้น เวลาที่มีใครมาชวนคุณ ไปทำธุรกิจอะไรที่มีผลตอบแทนแบบว้าว ก็ต้องพิจารณาเยอะๆ และปรึกษาคนใกล้ตัวหน่อย เพราะอย่างน้อยเวลาที่ดวงตก มันก็จะยิ่งตกเข้าไปอีก แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีคนที่เขาดวงไม่ตก เขาก็มาฉุดเราหรือมาบอกเราได้ 2. เรื่องภัยพิบัติทางน้ำและไฟ ปีนี้เป็นปีเสือพลังน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำจะมาแรงมากๆ จะมาจากทุกทิศทุกทาง จะมาทั้งทะเลและแม่น้ำ สเกลใหญ่เป็นข่าวแน่นอน 3. ค่าเงินผันผวนแบบชัดเจนมากๆ ซึ่งจะมีผลกับระบบเศรษฐกิจทั้งโลก เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นกับเรื่องของค่าเงิน ไม่ว่าจะเป็นสกุลไหนแบบไหน ให้ระวังให้มาก เพราะว่าอะไรที่มันเสี่ยงแล้วต้องไปแตะ อย่า แต่ถ้าอะไรที่สั้นๆค่อยว่ากัน 4. โรคระบาดใหม่อุบัติ อันนี้จะเห็นเลยว่าหมอดูต่างๆจะทำนายตรงกันว่าจะมีโรคเกิดขึ้นใหม่ ก็ลุ้นขอให้มันมาไม่ถึงแถบของเรา ก็หวังว่ามันจะมีการเคลียร์ไปหมดแล้ว มีการรักษาได้ค่อยมาถึงประเทศเรา จะเป็นอะไรที่ดีมาก การเสริมดวง แนะนำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ให้ทุกคนไปที่ศาลหลักเมือง นำผลไม้9อย่าง พวงมาลัยหอมๆ ไปไหว้ท่านขอให้ท่านช่วยเปิดทาง เวลาค้าขายทำมาหากินที่ไหน ก็ให้ได้สิ่งดีๆกลับมา เวลาที่เราไปไหว้ศาลหลักเมืองของแต่ละจังหวัด ยิ่งเป็นจังหวัดที่เราอยู่ มันคือการเปิดขุมทรัพย์ของเรา สมควรทำในช่วง2เดือนแรก เพราะส่งเร็วก็จะดูแลเร็ว แต่ถ้าส่งช้ากว่าที่ท่านจะดูแลก็เป็นหลังเดือน6ไปแล้ว และถ้าบ้านไหนมีอากงไฉสิงเอี้ยอยู่ ปีนี้อากงไฉสิงเอี้ยมาแรงมาก ให้นำท่านมาตั้งอยู่ในจุดที่เปิดประตูเข้าไปแล้วเห็น หรือเดินผ่านทุกเช้าทุกเย็นเห็นจะดีมาก สำหรับข่าวดีๆในปี 65 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้เราใจชื้นขึ้น จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป พวกเราคิดได้แล้วนะ มันจะไม่แย่ไปกว่านี้แล้ว เหมือนเราจะค่อยๆพยุงซ้ายพยุงขวาไปด้วยกัน และเราจะผ่านปี 2565 ไปด้วยกันได้ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้ว พบกับหมอดูอีกคนในปี 2565 เสือดำทยานนาวา ตรงฟานสินแสฟันธง คนในชาติจะรักกันมากขึ้น ในปี 2565 นี้เป็นปีแห่งการปรับเปลี่ยนหลายประการ จาก 2 ปีที่ได้รับบทเรียนจากโควิด -19 ซึ่งบทเรียนที่ผ่านมานี้ได้ให้อะไรกับคนไทยมากมาย ทั้งเรื่องดีและสิ่งที่ไม่ปรารถนา แต่สิ่งที่ได้คือภูมิปัญญาและแนวทางการปรับตัว ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีในการปรับตัวของปี 65 นี้ การต่างประเทศและการเมือง เศรษฐกิจการค้าระหว่างต่างประเทศ ประเทศไทยจะต้องปรับตัวหลายอย่าง และประเทศไทยจะได้รับการสนับสนุนจากหลายประเทศ เข้ามาช่วยเหลือทางด้านการค้าการกู้ แต่การช่วยเหลือนั้นก็มักมีข้อตกลง และข้อกีดกันที่ต้องปรับตัว พืชสมุนไพรแพทย์ทางเลือก ยาและทีมแพทย์ของไทยจะสร้างชื่อเสียงให้ในระดับโลก พืชในตำรับยาโบราณไทย หรือภูมิปัญญาไทยจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ จากจุดนี้ประเทศไทยควรสนับสนุนแพทย์ทางเลือกสมุนไพรเพื่อก้าวไกลในธุรกิจ ตำรับยาโบราณที่ไม่เคยรู้จักกับศาสตร์การแพทย์ โหราศาสตร์จะได้รับการยอมรับมากขึ้น สำหรับการเมืองยังคงร้อนระอุเหมือนเดิม ซึ่งอาจเห็นสัญญาณแห่งการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปี หลายพรรคอาจมีการเปิดทางให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ซึ่งเป็นผลดีต่อการเมืองในอนาคต คนไทยทุกช่วงอายุจะหันมาสนใจการเมืองมากขึ้น ในปี 2565 นี้ จุดที่น่าสนใจทางการเมืองคือ เดือนกุมภาพันธ์ มิถุนายน และเดือนกรกฎาคม เพราะอาจมีจุดเปลี่ยน หรือนโยบายทางการเมืองใหม่ที่ต่างจากเดิมออกมาให้เห็น นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของสังคม ด้านการเงิน สำหรับเรื่องการเงินการธนาคารและระบบงานราชการในปี 2565 จะมีการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์ปีที่จะเริ่มฟื้นตัวจากโควิด -19 การลงทุนเกี่ยวกับหุ้นหรือเงินออนไลน์จะเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็พบการโจรกรรมการเงินออนไลน์เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเช่นกัน ควรได้รับการปรับปรุง รวมถึงงานราชการที่ถูกปิดบังซ่อนเร้น มีเกณฑ์ถูกเปิดโปงตั้งแต่ต้นปีเพื่อปรับปรุงระบบการทำงานให้ดีขึ้น แต่สิ่งที่ควรระวังมากที่สุดคือการโจรกรรมข้อมูลทางการเงินออนไลน์ โดยเฉพาะเรื่องหุ้น การลงทุนในแพลตฟอร์มที่เก็งกำไรมากเกินไป คนจะมัวเมาบ่อนพนันออนไลน์มากขึ้น รวมทั้ง MLM ที่หลอกลวงก็จะมีมากขึ้นเช่นกัน คนจะจนอย่างรวดเร็ว ประเด็นสำคัญ สกุลเงินดิจิทัลจะได้รับการยอมรับมากขึ้น และจะดิจิทัลหลอกลวงคนเกิดขึ้น สิ่งที่ควรลงทุนมากที่สุดคือความรู้ทางออนไลน์ การเงินและการตลาดที่ถูกต้อง จะทำให้ท่านประสบโชคดีจากการวางแผน ธุรกิจการค้า ปี 2565 นับว่าเป็นปีแห่งการธุรกิจที่ให้ความรู้จะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง เป็นปีแห่งเสือดำปัญญา และปีนี้เสือดำทะยานนาวา หรือเสือดำว่ายน้ำ ดังนั้นธุรกิจที่จะอยู่รอด ต้องรู้จักปรับตัวและหมั่นหาความรู้เพิ่มพูนปัญญานั่นเอง ธุรกิจการค้าต้องปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ เพราะดาวพฤหัสบดี หรือดาววาซวย กลับมาเข้มแข็ง ดาวคุณธรรมเปล่งประกายทุกอย่างจะเริ่มขยับเดินหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยให้ข้อสังเกตความเป็นไปของธุรกิจดังนี้ 1. ธุรกิจบันเทิงและธุรกิจออนไลน์จะกลับมาปังมากขึ้น ธุรกิจออนไลน์จะไปในสายงานบันเทิง เช่นการให้ความรู้หรือโหราศาสตร์ แต่ต้องเป็นศาสตร์ที่เน้นความมั่นคง มีตรรกะและหลักการของพิธีโบราณ ฮวงจุ้ยหงเฮง จะได้รับความนิยมอย่างมาก ส่วนการเข้าทรงองค์เจ้า คนจะดูเพื่อความบันเทิง แต่ไม่ได้รับความนิยมเพื่อใช้ทางธุรกิจ เพราะหลายปีที่ผ่านมา คนงมงายเยอะ เลยมองด้านความรู้ที่ใช้จริงได้เป็นหลัก ธุรกิจออนไลน์แข็งแกร่ง จะมีการสนับสนุนผู้ประกอบการหน้าใหม่ให้มีช่องทางได้รับความนิยมมากขึ้น ดังนั้นให้มุ่งเน้น4ปัจจัยของรายการบันเทิง คือความรู้ ความรัก ความเชื่อ สร้างอาชีพ 2. ในเรื่องของธุรกิจและการทำงานของคนในประเทศ การทำงานในบริษัทองค์กรและผู้ประกอบการร้านค้า ขอให้สังเกตดังนี้ จากเหตุการณ์โควิด -19 2 ปีที่ผ่านมา ทำให้คนปรับตัวและกลัวงานประจำที่ไม่แน่นอน หลายคนอาจลาออกมาทำกิจการของตัวเอง แต่เน้นการค้าขายที่ไม่มีหน้าร้าน หรือออนไลน์มากขึ้น ธุรกิจการค้าขายการบริการหน้าร้านในปี 2565 ถึง 2566 จะเริ่มค้าขายได้บ้าง แต่คนส่วนใหญ่ยังต้องปรับตัวอยู่ เพราะสถานการณ์โควิด -19 ยังไม่แน่นอน การค้าขายที่ไม่มีหน้าร้านอาจจะมียอดขายดี และได้รับความนิยมมากขึ้น สำหรับในเรื่องธุรกิจบริษัทห้างร้าน มีโอกาสกลับมาปัง โดยเฉพาะการให้เช่า ซื้อขาย ตึกบ้านออฟฟิศ กับธุรกิจต่างชาติจะได้รับความนิยมสูง 3. การแพทย์และความปัจจุบันและแผนไทย เป็นธุรกิจที่น่าจับตามองมากที่สุด โดยเฉพาะช่วงต้นปี คือเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ มิถุนายนกรกฎาคม จะมีข่าวดีระดับโลกเกี่ยวกับการพบแนวทางการรับมือกับโควิด -19 แพทย์ทางเลือกเช่นกัญชากัญชง กระท่อม หรือพืชทางยาเสพติด จะถูกนำมาใช้ทางการแพทย์ เพื่อรักษาโรคต่างๆมากขึ้น ทำให้ถูกใจคนในสังคมไทย รวมทั้งในต่างแดน 4. ธุรกิจความรู้และโหราศาสตร์ นับเป็นปีทอง ธุรกิจความรู้ด้านโหราศาสตร์โดยเฉพาะ ธุรกิจความรู้ เช่นเป็นโค้ชต่างๆ จะกลับมาปังอีกครั้ง แต่จะปังเฉพาะตัวจริงเท่านั้น ส่วนตัวปลอม หรือคนที่ชอบขายฝัน จะมีปัญหาตามมาภายหลัง ธุรกิจนี้จะต้องเน้นให้ความรู้ที่สามารถตอบโจทย์ธุรกิจนักการตลาด การลงทุน ถึงจะเป็นที่ต้องการของตลาด ธุรกิจโหราศาสตร์ หลายปีที่ผ่านมา ดาวสิงห์ซวยเดินผิดเพี้ยน ทำให้เป็นยุคของความงมงาย ผีสางนางไม้ ร่างทรงองค์เจ้า ตอนนี้คนจะพึ่งพาโหราศาสตร์ที่ตอบโจทย์ทางธุรกิจมากขึ้น ของขลังพลังเทพเจ้าจะได้รับความนิยมลดลง คนเริ่มมองหาศาสตร์พยากรณ์ไว้ปรึกษา ที่ให้ความรู้ปัญญาทางธุรกิจที่ดีขึ้น ดังนั้นโหราศาสตร์จีน ฮวงจุ้ย โง่เฮง จะได้รับการยอมรับมากขึ้น 5. สำหรับเรื่องการเงินปีนี้ไม่สู้ดี การเงินคนส่วนใหญ่จะแย่ คนตกงานกันเยอะขึ้น ช่วงเดือนที่น่าจับตามอง คือเดือนมิถุนายน การเงินจะผันผวน คนจะเครียดกันเยอะ การฉกชิงวิ่งราวจะมากขึ้น ทำให้คนหันมาสร้างอาชีพให้กับตัวเอง ผู้จะอยู่รอดได้ต้องทำตัวเหมือนเสือว่ายน้ำเข้าฝั่ง ถึงแม้การเงินจะดูฝืดเคือง แต่ก็ยังมีธุรกิจที่สามารถสร้างเงินได้ดี คือการขนส่ง การเกษตร การบันเทิง สมุนไพร ยาง ธุรกิจความรู้ การแพทย์ ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจความงาม เทพเบิงซัง เซลคางมีพลัง ผ่านกลางปี 2565 คนจะชินกับโควิด -19 มากขึ้น ถึงแม้จะมีการพัฒนาสายพันธุ์ก็ตาม ช่วงเดือนมิถุนายนคือจุดเปลี่ยนสถานการณ์โควิด เราจะสามารถเอาชนะมันได้ แต่ถ้าไม่ได้ เราสามารถปรับตัวอยู่กับมันได้ อย่างไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์นะคะ ปีหน้าเรื่องที่น่าดีใจจะรักกันมากขึ้น สนับสนุนกิจการการค้ากัน ผู้ใหญ่จะให้ความสำคัญกับเด็กมากขึ้น การศึกษาจะกลับสู่ภาวะปกติมากขึ้น เด็กไทยจะสร้างชื่อเสียงในเวทีโลก สิ่งที่ต้องระวังในปี 2565 มีดังนี้ คืออุทกภัย อัคคีภัย ระวังแมลงพาหะนำโรค แมลงทำลายพืชและสัตว์ หรือโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน